นี่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินข้าวกับแกงส้มออดิบนะคะ นี่เลย ออดิบหรือว่าทูนหรือว่าคูนนะคะ แต่ละบ้านก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ เอามาแกงเสร็จแล้วก็ใส่ปลาหมึกไข่ แล้วก็ใส่ปลากระมง เอ้ย ปลาอะไรนะ ปลามงเหรอ คนใต้เขาจะเรียกปลามงเหรอ อยู่ใต้ข้างล่างนะคะ ซ่อนไว้ค่ะ ไม่ได้ซ่อนไว้หรอก มันจมลงไปค่ะ แล้วก็น้ำพริกก็คือช่วงนี้กินต่อเนื่องเลยนะ เพราะว่ามิ้นเอามาจากแบบต่างจังหวัดแบบเพียบเลยอะทุกคน แล้วก็ผักก็จะมีทั้งผักสด แล้วก็มีผักลวก ก็คือมีอย่างเดียวก็คือเป็นดอกขจรนะจ๊ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยค่ะ <laughs> คือจริงๆอะ ถ้าคนใต้เขากินเขาก็จะมีไข่จงไข่เจียว ของมิ้นไม่ต้องค่ะ มีเยอะเกินเดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> ก็คือกินเท่าที่มีเนาะ ไม่ต้องมีอะไรแบบว่าเพียบพร้อม ของมิ้นนี่มิ้นแบบ มีอะไรก็กินเท่านั้นจริง อร่อยมาก กินเล่นก็อร่อย วันนี้ข้าวแข็งไปนิดนึง นี่ค่ะ น้ำพริก น้ำพริกอ่อง มีแต่ของเผ็ดๆวันนี้ แล้วดู ต้องขยำสิ แล้วลองกินกับนี่เลย ออดิบค่ะ อร่อย มีถั่วพูด้วยค่ะทุกคน มีถั่วพูด้วยค่ะทุกคน น้ำนะคะ น้ำแกงอะ เครื่องแกงอะค่ะ มิ้นเอาปลามงอะไปต้มต่างหาก แล้วก็เอามาตำใส่กับพริกแกงด้วยค่ะ พริกแกงซื้อมาไม่อร่อยเลย ต้องเอามาปรุงเอง ต้องมาใส่กะปิค่ะ มิ้นไม่รู้ว่าพริกแกงส่วนใหญ่ที่เขาขายอะ เขาได้ใส่กะปิหรือเปล่า แต่แบบไม่มีกลิ่นกะปิเลยอะ ปลาหมึกไข่ค่ะทุกคน น้ำส้มแกงหวานมาก ที่ไม่มีไข่เจียวเพราะว่า ที่บ้านมีไข่อยู่ฟองเดียวค่ะ ก็เลยเอาเก็บไว้ แกงส้มอร่อยมาก มิ้นจะบอกลูกกระเจี๊ยบอันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะ มันจะเรียวมากไม่เป็นเหลี่ยมนะ กินแล้วขับถ่ายดี ใส่น้ำมะขาม แล้วก็มะนาวด้วยนะ ใส่อย่างละนิด จะบอกเนื้อปลาหวานมาก มีคนแนะนำว่า ปลากระมงอะค่ะ ให้แนะนำไปแกงส้มจะอร่อย อร่อยจริง อร่อยกว่าทอดอีก ทอดคือเนื้อมันจะเหนียวไปนิดนึง เอามาต้มหรือว่าแกงมัน อู้ อร่อย นี่ค่ะทุกคน มิ้นต้มจนแบบมันลุ่ยอะ หัวมันนี่คืออยู่ในหม้อนะ นี่มิ้นเอา นี่เลย โอ้โห เนื้อนี่คือแบบเด้งๆเลยค่ะทุกคน ดูดิ เนื้อปลาแบบเด้งมาก อร่อย อารมณ์เหมือนคล้ายๆปลาทู เป็นปลาที่ก้างน้อย แก้เผ็ด เสียงนก โอ้ย ร้อน แกงส้มมิ้นอร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยจังมาก น้ำพริกก็เด็ด แกงส้มก็เด็ด เนื้อปลาเข้มข้นมาก ตอนเด็กๆใช่ไหมแม่บอกว่าใครกินพวกตระกูลบอนอะแบบพวกอะไรที่มันกินแล้วคันอะ ใครที่กินแล้วแบบคันอะแปลว่าขี้โกหก <laughs> ตอนเด็กๆอะ ตอนนั้นอะกินอะไรไม่รู้แล้วกินแล้วแบบคันมากเลยนะแต่ว่าไม่กล้าบอกแบบผู้ใหญ่กลัวเขาจะหาว่าเราขี้โกหก <laughs> มีขำมากตอนนั้นอะ อร่อยมากเลยอะ จริง ไม่ได้ชมฝีมือตัวเองนะ มันอร่อยจริง ตอนแรกแกงนะไม่อร่อยเลย มิ้นก็เลย ปรุงเพิ่มค่ะ ใส่กะปงกะปิ ใส่เกลือ ใส่อะไรเงี้ย ก็เลยอร่อยเลย ปลา เอ้ย เนื้อขาวๆ จั๊วๆ เลย เนื้อเขาอร่อยจริง เนื้อหวาน กินปลาเล่น มิ้นเพิ่งมาสังเกตคลิปของมิ้น มิ้นกินแบบมิ้นไม่รู้ตัวนะ มิ้นรู้สึกว่ามิ้นกินปลาติดต่อกันแบบว่า <laughs> เยอะมาก ปลาส้ม อะไรนะ ปลาร้า ปลาร้าทอด ปลาส้มทอด ปลาร้าทอด ปลาทูทอด ปลากระมง ปลากระมงแก้มบางทอด อะไรอีกอะ โอ้ กินแต่ปลาติดต่อกันแบบว่าเยอะมากอะ แล้วก็กินกับดอกขจร แก้เผ็ดได้เพราะว่าแกงส้มกับพริกอะมันจะค่อนข้างเผ็ดไง แล้วก็ถั่วพูอ่อนๆ เหมือนไหลบัวเลยนะ ลักษณะเหมือนอันเนี้ย เหมือนสายบัวค่ะทุกคน แกงคูนอะ ออดิบ คนใต้เรียกออดิบใช่ไหมคะทุกคน แล้วคนภาคกลางเรียกอะไรอะ ส่วนใหญ่เห็นคนใต้เขากินกัน ทุกคน มิ้นอยากรู้ว่า ถ้ามิ้นถอนฟันคุดอะ <laughs> มิ้นจะเคี้ยวได้เหมือนเดิมไหมคะ ทุกคน มิ้นกลัวมากเลยอะ คือฟันมิ้นอะไม่ได้เป็นไรนะ หมายถึงฟันคุดอะ แต่ว่าหมอให้ถอน มิ้นก็ไม่เข้าใจหมอ ทำไมหมอให้ถอน หมอบอกว่า เดี๋ยวมันจะมีผลระยะยาว มิ้นก็ผลเลย ทุกวันนี้ที่เคี้ยวได้กรอบเพราะว่ามิ้นมีฟันเยอะนี่แหละ <laughs> มิ้นกลัวทุกคน กลัวทำคลิปไม่ได้ การกินคือความสุขของมิ้นนะ ถ้าเกิดว่ามิ้นต้องแบบ ต้องกินไม่ได้นี่มิ้นคงแบบ โอ้ ชีวิตมิ้น จริงๆนะ มิ้นคงเศร้ามาก แค่มิ้นคิดมิ้นก็เศร้าแล้วอะ อยากร้องไห้มากเลย ทุกวันนี้นะ เมื่อก่อนนี้คือแบบ คือเวลาเราขอพรใช่ไหม เราขอให้แบบว่าสุขภาพแข็งรุงแข็งแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทุกวันนี้มิ้นต้องขอพรใหม่ละ ขอให้ฟันแข็งแรงค่ะทุกคน <laughs> แล้วมิ้นอะเป็นคนที่แปรงฟันแบบดีมาก แปรงฟันหลายขั้นตอนมาก แปรงฟันแบบด้วยยาสีฟันเสร็จใช่ไหม แปรงด้วยเกลือ เกลือเนี่ยมิ้นอมไว้แบบว่าคือจนกว่ามิ้นจะอาบน้ำเสร็จอะ คือมิ้นจะเป็นคนที่แบบแปรงฟันก่อนอาบน้ำใช่ไหม มิ้นจะแปรงฟันเสร็จแล้วก็มิ้นก็จะเอาเกลือมาแปรง แปรง แปรง แล้วก็มิ้นก็จะอมไอ้เกลือที่เราแปรงไปนั่นแหละ แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาบ้วนออก จนแบบว่าปากเนี่ยชาเลยค่ะทุกคน มิ้นก็เลยแบบว่าเป็นคนที่กินอะไรไม่ค่อยเสียวฟัน ไม่เสียวฟันเลย ถึงมิ้นอุดฟันอะไรมามิ้นก็ไม่เสียวฟัน แล้วก็นั่นแหละ มิ้นก็เลยคิด อยู่ๆแบบ มิ้นไปหลายหมอแล้วหมอบอกว่า ฟันคุดมิ้นอะมีสี่ซี่ค่ะทุกคน ก็คือให้ถอนออกหมดเลยสี่ซี่ มิ้นคิดในใจแบบ มันจะโบ๋เบ๋หรือเปล่า มิ้นกลัวมากเลยแบบ กลัวกลัวจริงๆ ล่าสุดมิ้นไปเกลาฟันมาใช่ปะ คือยาชาไม่เจ็บนะ คือแบบบางคนบอกว่าฉีดยาชาคือจะเจ็บใช่ไหม ก็เจ็บแหละ แต่มันเจ็บแบบจี๊ดๆอะ มันไม่ได้แบบว่า เจ็บทรมานนะ มิ้นก็เลยอยากรู้ว่า ถ้ามิ้นเป็นคนที่ไม่เคยถอนฟันเลยอะเกิดมาไม่เคยถอนฟัน มิ้นอยากรู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง กลัวหมอบอกมันต้องเย็บด้วยอะ <laughs> เฮ้ยพูดแล้วแบบว่ารู้สึกเครียดจังเลย โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ